สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องมี เอฟ ซี ถามเข้ามาเกี่ยวไก่หอบ ไก่อาการหอบนี่สามารถทำให้เราแพ้หรือกลับมาเป็นรองได้เลยนะครับ ในหลักการของไก่หอบนะ คือเราตีมันต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเรากลับมาหอบ มันทำให้เราไม่ตีไก่นะ ไก่เราจะไม่ตีไก่ แล้วก็สนใจแต่ตัวเองหอบอ่ะ อาจแพ้ได้เลย แพ้เลยก็มีนะ วิ่งหนีเลยก็มี ผมก็เห็นหลายตัวเหมือนกันนะ เกี่ยวกับหลักการไก่หอบ การถ้าถามว่าทำไมมันถึงหอบ มันก็มีหลายสาเหตุและหลายวิธีเกี่ยวกับอากาศในวันที่เราเอาไปไก่ไปชน มันอากาศร้อนไหม มันอากาศร้อนหรืออากาศเย็น คือตอนมันมีตอนครั้งหนึ่งที่ผมไปให้น้ำไก่นะ ให้อยู่บ้านนอก ให้อยู่จังหวัด อยู่ต่างจังหวัดน่ะ คือเขาว่าผมมาให้น้ำไก่ทำไมให้เปียกจัง ทำไมไม่เช็ดออกอย่างนี้ คือตอนนั้นมันอากาศร้อน เขาบอกว่าไก่เขาไม่หอบหรอก ยังไงเขาไม่หอบ เขาบอกว่าเขาปั้มเขาซ้อมมาดี ผมก็เซ็ตมันหมาดอะเข้าไป คือไม่ได้เซ็ตเปียกนะ คือเขาบอกว่าเซ็ตมันหมาดเดี๋ยวมันไม่ตีไข่ พอไฟหอบครับ หอบแบบออกเลยอ่ะ คือกลับมาเป็นรองอ่ะ ไก่ตีดีๆอยู่ดีๆก็หอบประมาณห้านาทีหรือสิบนาทีหลัง ห้านาทีหลังอ่ะ หอบเลย ถ้าระฆังไม่ช่วยไว้นะ มีโอกาสแพ้เลย คือมันเกี่ยวนะ สำหรับในความคิดของผมนะ เกี่ยว ไก่หอบเนี่ย เราต้องดูอากาศด้วย แล้วก็ดูไก่ ว่าไก่เราอ่ะ เลี้ยงมาชนมากี่ครั้งแล้วมันเคยหอบไหม ถ้าไก่เราเคยหอบอ่ะ เราต้องเข้าน้ำอ่ะ ให้มันเปียกๆ เข้าให้มันเปียกๆใต้ท้องอย่างลูก คือเวลาชนไม่ ไม่ต้องไปเช็ดออกหรอก คือเข้าไปเปียกแล้วก็ปล่อยไปเลย ถ้ามันหอบนะ ถ้าไก่ขนน้อยๆ เราก็เข้าให้มันเปียกๆไม่ คือว่าส่วนมากเราเข้าน้ำไปแล้วเราตอนจะปล่อยอ่ะ เราจะไปลูบน้ำออกใช่ไหม คือไม่ต้องไปลูบหรอก ถ้าไก่ตัวนั้นเคยหอบนะ ไม่ต้องไปลูบออกหรอก ปล่อยมันอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวมันก็ตีของมันเองนั่นแหละ ไก่นะ เพราะมันไม่เกี่ยวหรอกเข้าน้ำเปียกไม่เปียกอ่ะ แต่ถ้าเข้าไม่เปียกมันหอบนี่สิ มันเรื่องใหญ่ ผมว่านะ แล้วก็การเลี้ยงการกาดแดดน่ะ ไม่ต้องไปกาดมันเยอะหรอก ออกกำลังกายเยอะๆ ในวิธีเลี้ยงของผมนะ ถามว่าไก่หอบ มันเกี่ยว เกี่ยวไหมกับการเข้าน้ำเปียกไม่เปียก ใน พี อาร์ ห้านี้ผมว่าเกี่ยวนะ เกี่ยวกับมือน้ำเข้าน้ำเวลาชนอ่ะ เราต้องดูด้วยว่ามันอากาศ เออ ถ้าอากาศหนาวนี่ก็ใช่ มันไม่หอบหรอกส่วนมากไก่ไก่ชนเวลาอากาศหนาวนะ ฤดูหนาว มันยังไงก็ไม่หอบอ่ะ ก็ผมก็ไม่ค่อยเห็นมันหอบนะ ครับ พี ไอ พี อาร์ ห้าวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ เรื่องเกี่ยวกับไก่หอบ รอติดตาม พี อาร์ ต่อไปเลยนะครับ ขอบคุณครับ